เดี๋ยวว่าเห็นไลฟ์สดเดี๋ยวก็ลงมา
มาแล้วจ้ะมาไลฟ์แล้วครับ
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
มึงกดดูไลฟ์ไปด้วยได้อ่านคอมเมนต์
สวัสดี
แล้วก็ปิดเสียง
โอเค
ขึ้นมา
เริ่มเข้าหรือยัง
ทำไมคนดูหนึ่งคนเองอะ
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้วนี่ กำลัง
ใช่เหรอ ห้าคนเออ ไม่ใช่คนที่เรารู้จักใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ 13 2แล้ว
ครับ ดูให้หน่อยทำไมไม่ขึ้น ผมก็โลเทคโนโลยีซะด้วย <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนที่ เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับ ปกตินานจะไม่ไลฟ์สดเลย ก็ นอกจากพอดีวันนี้มันมี กรณีนะครับ ในช่วงวันถึง2วัน
เดี๋ยวรอ
มี
สัก500คนแล้วกัน
เดี๋ยวเข้ากันมา
จะได้นี่ฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อน
แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ทำไมมันไม่ขึ้น ทำไมไม่ขึ้นข้อความคอมเมนต์อะไรเลย แชทสด ไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
อันนี้ขึ้น
แต่ไปขอไอ้น้ำไม่ขึ้นเดี๋ยวปิดเปิดใหม่
ครับ เข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องสำคัญอยากจะ พูดตรงนี้แล้วก็พูดทีเดียวเลยนะครับ <coughs> จะได้ไม่ต้องพูดบ่อยหลายรอบ เพราะว่าช่วงนี้ก็เดี๋ยว มีงานหลาย ๆ อย่าง ที่จะต้องทำ ง่ายไงคะลูก
1,500แล้วครับ
เฮ้ย 1,500แล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เล่นอะไรครับ กำลังไลฟ์สดอยู่ครับ
ไม่เป็นไรแชทสดไม่เห็นไม่เป็นไร เออ
ฝากกดแชร์หน่อยนะครับ
เดี๋ยวดูขอพีทที่เผื่อขอพีทขึ้น1,000เท่าไหร่ละ
1,800แล้ว
1,800
ของผมไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่ขึ้นเหมือนกันใช่ไหม
ก็ถ้าวันนี้ถ้าใครที่เป็นเล่น Facebook หรือว่าเป็นสื่อโซเชียลต่างๆจะเห็นมีข่าวรัวๆว่า
จะเห็นข่าว
มีเพจปลอม ที่ได้นำรูปของผมและครอบครัวนะฮะ ไปเผยแพร่แล้วก็ลง ในเพจของตัวเอง แล้วเหมือนจะสวมรอยเป็นผม
คือเพจก็เป็นเพจน้ำรพีภัทรอีก
เพจใช้ชื่อผมเลย ใช้ชื่อใช้รูป ทุกๆอย่างเลยนะครับ ของผมเนี่ยไปอยู่ในสื่อ แต่ความจริงแล้วเนี่ยนั่นไม่ใช่ผมเล่น แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสมาชิกในครอบครัว หรือว่าเป็นแอดมินที่ผมรู้จักเลยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเพจอวตารขึ้นมา เพื่อที่จะ
อวตารปลอมเป็นเรา
ปลอมสวมรอยเป็นเราแล้วก็ให้คน
เพื่อโปรโมทเว็บพนันด้วย
ใช่ครับให้คนเข้าไปเยอะๆแล้วสุดท้ายเนี่ยพอใต้โพสต์ ดันโปรโมทแปะลิงก์เป็นเว็บพนันซึ่ง ผมไม่เคยมีเป็นแบบนั้นเลย และมันจะทำให้อีกอย่างหนึ่งจะทำให้ชื่อเสียงของผมเนี่ยเสื่อมเสียเพราะว่าได้นำทั้งรูปทั้งชื่อของผมรวมทั้งสมาชิกในครอบครัวนะครับ ไปเพื่อหาผลกำไร
ประเด็นแรกก่อน
แล้วก็ส่งเสริมไป ในทางอบายมุขและการพนันนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เลยจะออกมาชี้แจงเพราะว่าทางเพจหรือ Facebook อันนั้นเนี่ยมียอดคนกดไลค์อยู่ประมาณหลักพัน
คน
แล้วคนติดตามประมาณ 140,000 140,000
แส ซึ่งเป็นของปลอมของจริง
ซึ่งเป็นของปลอม
จะ 1.5 ล้าน
ของจริงเนี่ยจะมีผู้ติดตามอยู่ 1,500,000 คนนะครับซึ่งผมเนี่ยทำมาตั้งนานแล้วจะเป็นเพจเกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรเรื่องความรู้ต่างๆและกิจกรรมภายในครอบครัวของผมที่ทำกันมาร่วมกับเพื่อนนะฮะซึ่งประมาณ4
4 ปีแล้ว
ปีแล้ว
ใช่
แต่อันเนี้ยเพจนี้เนี่ยมาสวมรอยนะครับแล้วก็เอารูปไปโพสต์ข้อความ ให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นผม
เสื่อมเสีย
ให้เป็นผมแล้วก็ฝากถึงลิงก์การพนันนอกจากนี้นะครับลุกลามไปถึงขนาดที่ว่า เมคข่าวขึ้นมาว่าครอบครัวของผมนั้น หย่าร้างกัน เลิกกันให้ผมเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวรับผิดชอบลูกทั้ง3คนนะครับซึ่งมันทำให้ ภรรยาผมเนี่ย เสื่อมเสียชื่อเสียงและสมาชิกภายในครอบครัวของเราเนี่ยคนที่เป็นญาติพี่น้องหรือคนรู้จักเราเนี่ย โทรกันมาให้ความเป็นห่วง
เป็นห่วง
แล้วก็รวมทั้ง มีนักข่าว จากหลายๆสำนักนะครับได้โทรมาติดต่อกับทางภรรยาผมซึ่งก็ได้อธิบายไปเรียบร้อยเขาก็โพสต์ไปเรียบร้อยคิดว่าเป็นตัวเรา เพราะทุกอย่างรูปเนี่ย เขาเอารูปจากที่เราโพสต์เนี่ยก๊อปปี้เราไปทั้งดุ้นเลย แล้วก็ไปลง ซึ่ง อันนั้นไม่ใช่เลยแต่ด้วยความที่พอมันไปขึ้นหน้าฟีดแล้วเนี่ยมันเป็นด้วยเป็นข่าวแบบนี้ด้วยเนี่ยคนก็เลยเข้าไปกดดูเพจอวตารอันเนี้ย
เล่นกับดราม่า
ไปเล่นกับเรื่องดราม่าของครอบครัวผม ซึ่ง อันเนี้ยไม่ได้เลยผมว่าอย่างอื่นผมพอจะไอ้นี่ได้นะพอเข้าใจได้แต่อันนี้ผมรับไม่ได้ อย่าแตะต้องครอบครัวผมทั้งลูกและภรรยาผม
นี่ล่าสุดมีเรื่องอุบัติเหตุด้วย
ล่าสุดใช่วันเนี้ยหนักเลยผมกำลังทำงานของผมอยู่นะ แล้วก็ภรรยาผม ก็ส่งมาเรื่อยๆ มีเล่นถึงเรื่องว่า ครอบครัวหย่าร้าง เมื่อล่าสุดนี้เห็นส่งมาเห็นเป็นว่า เป็นอุบัติเหตุสำหรับลูกของผมลูกสาวผมนี่มันแรงเกินไปนะสำหรับผมนะแล้วถ้าผมรับไม่ได้ด้วย ผมขอเตือนไว้เลยนะถ้าไม่หยุดนะ ผมจะแจ้งความและผมจะดำเนินคดีถึงที่สุดเลยถ้าผมเจอตัว รู้เรื่อง รู้เรื่องเลยเพราะว่าผมเนี่ย จริงๆแล้วผมก็เป็นคนจริงๆแล้วก็ใจดีนะ สนุกสนานใจดีแต่ถ้ามาแตะต้องเรื่องนี้ผมก็
แต่กาลเทศะไม่มีเนี่ยมันต้องโดน
ผมว่าไม่ได้นะมันเกินไป คือคุณจะมาหาผลประโยชน์จากเรื่องการไอ้เรื่องหาเว็บการพนันคุณ อันนี้แต่เรื่องของคุณแต่ผมก็ไม่ส่งเสริมคุณอยู่ดีแต่คุณมา ใช้ข้อความดราม่าโพสต์ดราม่าแบบนี้เพื่อที่จะสร้างกระแสและดึงคนให้เข้าไปสนใจคุณมากๆเนี่ย เรื่องนี้มันเป็นคนที่เขาเรียกว่าความคิดโหลยถ้วยที่สุดเลย เป็นคนที่โหลยถ้วยมากนะครับ
ก็พูดไปเลยที่
โหลยถ้วยมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าผมดำเนินคดีนะครับแจ้งในเรื่องดำเนินความตามกฎหมาย ทำทุกอย่างตามขั้นตอนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาสืบหา
ถึงตัวแน่นอน
ที่มาที่ไปของคุณหาได้เมื่อไหร่ เจอกันแล้วขอสักทีเถอะ นะ ขอสักทีแบบว่าอ่วมๆนะ ขอสักที ให้หยุดซะถ้าไม่หยุด เดี๋ยวถึงตัวจะไม่ใช่ทีเดียวด้วยจะโดนชุดใหญ่
จะโดนพวกอีก
จะโดนชุดใหญ่นะครับก็ ฝากเอาไว้วันนี้มาชี้แจงให้คนที่ติดตามนะฮะ ของไอเพจที่ผมว่าเนี่ยที่เป็นเพจอวตารไปลงเรื่องดราม่า
ฝากพี่น้องช่วยแชร์ไปด้วยคลิป
เรื่องดราม่านะครับแล้วก็เป็นเรื่องไอเพจที่มาลงแล้วแชร์พวกเว็บไซต์การเล่นการพนัน
อะไร
นะครับให้หยุดนะครับแล้วก็ ช่วยแชร์กันไปออกไปเยอะๆอย่าให้คนแบบนี้มีที่อยู่สำหรับผมเองณตอนนี้กับครอบครัว มีความสุขดีมีความสุขดีก็อยู่กับภรรยาอยู่กับลูกนั่นแหละครับ ก็ทำงานของผมไปเด็กๆก็เรียนกันไปไม่อยากให้ เด็กต้องไปเจอคำถามจากคุณครูที่โรงเรียนไปเจอกับเพื่อน ว่าที่บ้านมีปัญหากันหรอ ซึ่งณตอนนี้มันเหมือนกระจายกันออกไปเยอะทั้งเรื่องที่คนแชร์กันภายใน Facebook แล้วก็
ฝากพี่น้องสื่อด้วย
สำนักสื่อหลายๆสำนักด้วยฝากพี่ๆช่วยแชร์แล้วก็ช่วยแก้ข่าวชี้แจง
แก้ข่าวหน่อย
เรื่องความเข้าใจผิดในครั้งนี้ให้ผมด้วยนะครับก็เราเองก็อยู่กับครอบครัวของเราอยากอยู่ต่างจังหวัดแบบสงบสงบแล้วนะแล้วก็อยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวของเราที่น่ารักแล้วนะครับ ก็ไม่อยากจะ มีเรื่องวุ่นวายไม่อยากมีเรื่องปวดหัว พยายามอย่าหาเรื่องปวดหัวมาให้พวกผมก็จะเป็นความกรุณาอย่างมากแล้วฝากเอ็นดูทั้งผมเอ็นดูทั้งลูกของผม ทุกๆคนแล้วก็เอ็นดูภรรยาผมด้วยซึ่ง ปกติดีขอบอกเลยว่าปกติดีทุกอย่างนะครับก็ ฝาก เพื่อนๆนะครับฝากถึงครอบครัวไม่ต้องเครียดไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเหตุการณ์ที่เขาเพจปลอมอันนั้นที่เขามาลงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ ก็ ฝากแชร์กันไปด้วย แล้วก็ฝากขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนนะครับ ที่เคารพทุกท่านล่วงหน้าเลยแล้วกันที่จะช่วยชี้แจงแถลงเรื่องนี้ให้กับผมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ถึง คนที่ตั้งใจ ไม่ดีเปิดเพจ อันนี้เข้ามานะครับ ให้เขาเกรงกลัว แต่ยังไงในเมื่อเขาลงแล้วเนี่ยเจตนาไม่ดี ยังไงก็ต้องดำเนินคดีอยู่ดี ก็เดี๋ยวยังไงก็เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ